โล1 2 3 4ขอโอกาสครูบาอาจารย์คณะแม่ชี แล้วก็เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมใฝ่ทานทั้งหลาย วันนี้วันที่ 26 มิถุนายน 2568 วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ ทุกวันเนาะพวกเราก็ กิจวัตรประจำวันก็ตอน แม่ชีมีพระเจ้าพระสงฆ์กำลังพิจารณาอาหารเนาะ หลวงตาก็จะพูดอย่างนี้ทุกวันเนาะถ้าอยู่เนาะ พูดสัพเพเหระพูดซึ่งเรื่องธรรมะ พูดยังไงก็เป็นธรรมะถ้าคนมีหัวใจเป็นธรรมะ มองอะไรก็จะเป็นธรรมะ ได้ยินอะไรก็จะเป็นธรรมะถ้าหัวใจเป็นธรรมะ ฮะ เพราะว่าธรรมะมันเกี่ยวกับชีวิตมันเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตเนาะ เพราะฉะนั้น เราจะเข้าใจว่าธรรมะเป็นเรื่องของพระของชีนะธรรมะมันเป็นเรื่องของชีวิตเป็นเรื่องของการดำเนินชีวิต นะ เป็นเรื่องของสติของปัญญาเนาะศาสนาพุทธเน้นไปที่สติเน้นไปที่ปัญญา พุทธศาสนาหลวงตาพูดอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่ไสยศาสตร์เป็นพุทธศาสตร์ตรงกันข้ามกับไสยศาสตร์ พุทธะแปลว่าตื่นไสยะแปลว่านอนนอนหลับเนาะไสยศาสตร์แปลว่านอนหลับ พุทธะแปลว่าตื่นมันตรงกันข้าม เพราะฉะนั้นพุทธศาสตร์เป็นศาสตร์ของผู้ตื่นรู้นะตื่นรู้นะ เพราะฉะนั้น ศาสนาพุทธไม่สอนกันให้ศรัทธาไม่สอนให้งมงายสอนให้มีปัญญามีสติศรัทธาอย่างเดียวใช้ไม่ได้ เนาะ ต้องอาศัยสติอาศัยปัญญาด้วยพิจารณาให้ดีไม่ใช่อะไรก็ ศรัทธาอย่างเดียวเนาะ ศรัทธาอย่างเดียวเนี่ยมันจะเป็นความเชื่อความศรัทธาแบบ ไม่มีงอกเงยไม่เขาเรียกว่าลุ่มหลงนะ เพราะงั้นต้องอาศัยสติด้วยเนาะ อย่างเขา ศรัทธาเหล้าเขาก็กินแต่เหล้าศรัทธาการพนันเขาก็เล่นจากการพนันเห็นไหมนี่ก็ศรัทธาความเชื่อนั่นแหละความชอบกลายเป็นความชอบกลายเป็นนิสัย เพราะฉะนั้นนิสัยนี่แหละจะเป็นบ่อเกิดแห่งภพ การสร้างภพชาติเนี่ยเนาะสร้างอยู่ปัจจุบันเลยนะ เห็นไหม เมื่อเราเห็นอย่างไรคิดอย่างไรซ้ำๆเนี่ยความเชื่อของเราก็จะทวีคูณขึ้น เหมือนมีคนถามหลวงตาวันนั้นบอกว่า หลวงตาผีมีจริงไหมมันถาม หลวงตาก็เลยถามมันกลับไปว่ามึงเชื่อว่ามีจริงไหมมันบอกมันเชื่อ เชื่อแล้วมึงมาถามกูทำไม อะ จริงไหม ที่จริงมึงไม่ได้เชื่อหรอกมึงสงสัย แต่ว่ามึงไม่เชื่อนะแต่ว่ามึงก็กลัวผีอยู่ขนาดมึงไม่เชื่อนะ มึงเชื่อไหม เพราะความไม่รู้ไงมันก็เลยกลัว เหมือนเราเชื่อหลวงตาเนี่ยหลวงไม่ได้เชื่อจริงหรอก เหมือนเราเชื่อพระพุทธเจ้าไม่ได้เชื่อจริงหรอกเพราะเราไม่รู้จักเราก็สงสัยในธรรมที่พระพุทธองค์สอนอยู่ดี เมื่อไร เราเข้าไปถึงที่สุดเป็นเหมือนพระองค์เราจะปฏิเสธไม่ได้เรียกว่าเป็นปัจจตังเลยเนาะ เพราะฉะนั้นความเชื่อเนี่ย ยังไม่จริงหรอก ต้องเป็นการเห็นจริงเข้าไปเป็นจริงๆนะ เพราะฉะนั้น ทุกวันนี้เราเต็มไปด้วยความลังเลสงสัย เราพยายามบอกเชื่อศรัทธาอย่างเงี้ย แต่มันเชื่อไม่จริงหรอกมันเชื่อความคิดมันอยู่ดี เหมือนเราไปหาหลวงปู่องค์ไหนครูบาอาจารย์องค์ไหนก็บอกว่าเราเชื่อว่าองค์นี้แหละ ที่จริงไปถึงมึงก็สงสัยท่านอยู่ดีแหละจริงๆกูเป็นเหมือนกัน เมื่อก่อนเนี่ยหลวงตาไปหาหลวงปู่ใหญ่หลวงปู่ศรีมหาวิโรเนี่ยก็ไปนั่งไปอยู่กับท่าน8 ปีกูก็สงสัยท่านทั้ง8 ปีนั่นแหละ ฮะ กูไปบ้านตาด โอ้ศรัทธามากอยากไปบ้านตาดพอไปถึงบ้านตาดไปนั่งก็ไปนั่งสงสัยท่านอยู่ดีอ่ะ อ๋อมองไปมองมา เราเนี่ย หลอกตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าเราเชื่อ ที่จริงเราเชื่อตัวเราเองมากกว่าความเห็นเราเองว่าองค์นี้เลยใช่หรือไม่ใช่ เข้าใจไหม อันนี้เขาเรียกว่าความเชื่อแต่ไม่ใช่ความจริง เนาะ เหมือนมันมาถามหลวงตาว่าเห็นผีเนี่ยมันจะเชื่อว่ามีผีทั้งที่มันไม่เชื่อมันก็กลัวผีเห็นไหม หลวงตาก็เลยบอกว่าใน31ภพเนี่ยในจักรวาลเนี่ยพระพุทธเจ้าพูดถึงว่ามีอยู่31ภพ นรก4เนี่ยนรกมี4ภพนรกเนี่ยมี4ชั้น4 โลกมนุษย์1เป็น5เห็นไหม สวรรค์มี6ชั้นเห็นไหม เป็นเท่าไหร่ล่ะ11จริงไหม รูปภพ16อรูปภพ4เป็น31ภพ หลวงตาก็เลยถามว่ามีภพไหนเขาเรียกว่าภพผีมั่ง ไม่มีเลย ในเมื่อไม่มีเราก็ไม่ได้ยืนยันว่ามีหรือไม่มีแต่พระพุทธเจ้าบอกว่า31ภพเนี่ยนรก4นรก4มีอะไรมั่ง มีเปรต มีสัตว์เดรัจฉานเนี่ยสัตว์นรกเนี่ยที่ใกล้มนุษย์ที่สุดมีเปรตที่สอง ที่สามก็คืออสุรกาย สี่คืออเวจีนรกอีกหลุมหนึ่งนี่มีสี่ห้องมีสี่ชั้น มีสี่ภพภูมิแล้วก็โลกมนุษย์นี่มีหนึ่งสวรรค์ก็มีหกขึ้นไป รูปภพก็มี16อรูปภพมี4ชั้นเห็นไหม31ไม่มีผีเลย ไม่มีภพของผีเลยนี่เราก็แอบอ้างตัวนี้ที่พระพุทธเจ้าพูดนะ แล้วเราเห็นอะไรว่างั้นหรอ มันว่า กูก็ไม่รู้สิมึงเห็นอะไรอ่ะ บอกเห็นผีมึงเห็นจริงแล้วมึงอย่ามาถามกูทำไม ที่จริงมึงก็ไม่เห็นหรอก อุปทานตัวนี้สำคัญหลวงตาว่า เหมือนเราเหยียบเชือกนึกว่างูนี่เต้นยงเลยนะ มึงเชื่อไหม ถ้าไปเหยียบงูเราคิดว่าเชือกเลยเฉยเลยเห็นไหม หลวงตาพูดถึงเรื่องสัญญา ยกตัวอย่างไมกี้เนี่ย หัวอีเปี้ยวเนี่ย เขาไม่เชื่อว่ามีผีเพราะเขาอยู่แคนาดา จริงไหมเขาไม่มีศาสนาเขาว่าเขาไม่เชื่อ แล้วก็เราเนี่ยเชื่อ ศาสนาพุทธเราคนไทยเชื่อแล้วเดินเข้าไปอยู่ป่าช้ากับไอ้ไมกี้เนี่ย ไอ้ คนที่เชื่อว่ามี คนไทยเนี่ยไปอยู่ในป่าช้าตกกลางคืนมากลัว แต่อันนั้นน่ะเฉย เพราะสัญญา จำไว้ เพราะเราเชื่อเราสัญญาว่ามี สิ่งนั้นมีสิ่งนี้จึงมี แต่ส่วนเขาไม่เชื่อเนี่ยเขาเชื่อนะ เห็นไหม เขาไม่เชื่อว่ามีผีแต่คนเชื่อว่ามีผีมีแต่ผี พอมืดมาก็มีแต่ผี เห็นไหม แล้วก็ความกลัวตัวนี้ทำให้โง่ด้วยนะ ทำไมจึงทำให้โง่เชื่อไหมกูบวชใหม่ๆกูเคยโง่กูกลัวผี มึงเชื่อไหมกุฏิที่มีรูเนี่ย กูเอาอะไรไปปิดหมด ในกุฏินะปิดส่องรูมีรูไปปิดหมดล็อกประตู หน้าต่างกลางคืนมาล็อกหมดเลย กลัวผี พอนั่งไปนั่งมาเอ้าผีมันเข้าได้หมดเนี่ย มึงรู้ไหม ผีมันไม่มีตัวตนมันเข้าไปได้เนี่ย แล้วมึงจะออกยังไงเวลามันเข้ามา โง่ไหมล่ะไปปิดประตูกันผี เนี่ยทำให้เราไม่เกิดปัญญา เอาอย่างนี้ดีกว่าเว้ยทีเนี้ยพอเราเกิดปัญญาเปิดประตูหน้าต่างไว้เผื่อมันมาเราวิ่งเลยอย่างเงี้ย เห็นไหม เพราะปิดไว้มันก็เข้าได้อยู่ดีเห็นไหมจริงไหม นี่คือความเชื่อ เห็นไหม แต่เมื่อไหร่ เรา ยอมรับกรรม ยอมรับกรรม ยอมรับอ้าว มากัดคอพระองค์นี้เลยจะยอมใช้หนี้จะไม่ยอมติดหนี้อีกแล้ว อะจะไม่ยอมติดหนี้กรรมอีกแล้วใครมีอะไรมาเอากับหลวงตาเด้อว่าเงี้ยประกาศเลยอยู่คนเดียวเนี่ยเปิดประตูหน้าต่างเลิกหายกลัวเลยเพราะอยากใช้หนี้มาเอาเร็วๆฮะ มาเอาเลยมากัดคอนะมึงอยากกัดอะไรก็กัดเลยผีเอ้ยว่าเงี้ย จิตใจกลับไม่กลัวเพราะเรายอมรับเชื่อเรื่องกรรมถ้ามีกรรมอยู่ตรงไหนก็ตาย นอนอยู่ในห้องแอร์ก็ตายไม่ป่วยก็ตายถึงเวลามันนี่คือกรรม พอเราน้อมเชื่อในคำสอนของพระเจ้าว่าไม่มีอะไรใหญ่เกินกรรมไม่มีอะไรเห็นไหม เหมือนเราทำทุกวันนี้เห็นคนทานเห็นคนเอาเงินไปแจกเนี่ยโอ้โหโง่ ได้ของฟรีไม่มีของฟรีหรอกจำไว้ เหตุปัจจโย บุคคลใดสร้างเหตุแบบใดย่อมได้ผลส่งผลแบบนั้นล่ะ จำไว้ไม่มีหรอกของฟรี ล้วนเป็นเจตนาที่เป็นกรรมทั้งนั้น จำไว้ เมื่อเรายอมรับเห็นกรรมตัวนี้แล้วเนาะ เห็นไหมทุกอย่างก็ เลยสิ้นสุดไปที่อยากใช้หนี้อยากหมดหนี้ นี่เราบอกเงี้ยมาเอาเลยมากินเลยงูเอ้ยงูใหญ่เอ้ยพญานาคอะไรมาเอาเลยไม่กลัวใช้หนี้ให้หมดเลยนี่จิตใจก็เลย ยอมรับ มาถามมา
ขอโอกาสหลวงตาครับพอดีแอดมินวัดเราเขาฝากถามมาเลยครับคำถามนี้ เขาบอกว่าตอนนี้ข่าวหมอผีเขมรเล่นคุณไสย ใส่ ไอ้พลโทบุญสินครับ
มึงมาใส่กูเนี่ยตอนเนี้ยกูไปแล้ว มาเล่นใส่กูเนี่ย อะ แหมงั้นมึงไม่ต้องไปซื้อระเบิดไม่ต้องซื้อรถถังหรอก จริงไหม จะไปเสียเงินทำไมงบประมาณ ก็ให้ผิดพวกเนี้ยอาจารย์พวกเนี้ยมันเล่นคุณใสใส่แม่งตายหมดอ่ะ มาใส่กูเนี่ย เก่งขนาดไหนมา มันไม่มีหรอกอย่างโง่ บุญศีลเลยมึงอย่ากลัวนะเว้ยมึงมีเหรียญกูด้วย ไม่มีหรอกมึงเชื่อกูเนี่ย จำไว้ งั้นมึงจะไปหาค้าขายทำไมมึงก็เล่นคุณใสใช่ ฮะ เหมือนบอกมี นวดสนงเสน่ห์เนี่ยโอ้โห งั้นมึงไม่ต้องทำหาอะไรมึงไปใส่แม่งลูกสาวคนเศรษฐีรวยๆมันใส่พ่อกับแม่มันด้วย อย่าไปใส่แต่ลูกมัน จริงไหมมึงจะไปทำหาอะไร ขึ้นไปธนาคารก็ไปแจ้งผู้จัดการธนาคารให้มันเปิดเอาเงินให้อย่างเงี้ย ฮะ ปัญญาอ่อนไอ้เมีย มาเล่นกับกูเนี่ยคุณใส่ ฮะ กูกลัวแต่น้ำแข็งใสนั่นแหละ หวานดีสดชื่นดีกลัวเบาหวานที่กลัวเนี่ยเนาะกูไม่กลัวฤทธิ์หรอกกูกลัวฤทธิ์ที่ดวงมันขี้ยาก เนาะ เพราะฉะนั้นอย่ากลัวเลยไม่มีนะ สิ่งนั้นมีสิ่งนี้จึงมี เหมือนกัน ถ้ามึงเชื่อว่ามีเนี่ยโอ้ยเขาใส่กู อย่างกูนี่ไม่เชื่อเนี่ยมึงใส่มากูนั่งเฉยเนี่ย มีแต่มึงนั่นแหละจะตายทีเดียวโอ้ยของย้อนกลับมันว่ามันก็ปรุงแต่งกลัวกลับไป แหม เหมือนใครก็ไม่มีฤทธิ์เท่าเทวทัตหรอก เข้าใจไหมเทวทัตนี่ได้อภิญญา5สมาบัติ8งั้นก็มันก็ไปใช้ฤทธิ์ให้คนมานับถือมันสิ จริงไหมทำไมมันกากเลือดตายเพราะคนทิ้งมันไง ฮะ จำไว้ แหม กรรมกูพูดเรื่องกรรมอยู่เมื่อกี้นี่ มึงอย่าไปเชื่อเขานะบุญศิลป์ ฮะ ใส่มึงไม่ได้หรอกมึงมีเหรียญกู เอ้าเหรียญกูเนี่ยไม่ธรรมดานะเว้ย เห็นไหมมีคนหนึ่งเห็นไหม มันแขวนเหรียญกูเนี่ย รถชนกันรถมันเนี่ยต้องได้ทิ้งต้อง บริษัทเขาซื้อคันใหม่เลยนะ คนไม่เป็นอะไรเลย เนี่ยอยู่เนี่ย ชนอยู่สิรินธรเนี่ย รถใหม่ป้ายแดงเนี่ยโดนรถพ่วง18 ล้อชน แต่อีนั้นมันแขวนเหรียญกูเป็นผู้หญิงด้วยขับรถไป นะ รถนี่ต้องโอ้โห นะเป็นเศษเหล็กเลยแต่คนไม่เป็นอะไร เพราะคนไม่อยู่ในรถ นะ เอ้าก็มันจอดแล้วมันลงไปพอดีปุ้มเลยเห็นไหม ฮะ คาดแคล้วแคล้วคาดเขาว่าเงี้ย นะ ไม่ธรรมดานะ นี่เสื้อกูเนี่ยเสื้อกูเนี่ย นี่สดๆร้อนๆเดือนเนี่ยเดือนนี้ว่าเดือนนี้ โดนแทงเนี่ย โดนแทงเนี่ย นี่เสี่ยพิทักษ์เนี่ยเอ่ยชื่อก็ได้ เนี่ยโดนแทงเนี่ย โดนแทงไม่เข้าขนาดใส่แค่เสื้อกูนะ เนี่ยพวกมึงเก็บไว้บูชานะเสื้อกู เนี่ยมันยังเก็บเลยเนี่ยไม่ใช่พูดเล่น ต้องได้ส่งโรงพยาบาลเพราะแทงไม่เข้าเขาเลยเอาไม้มาตีหัวเย็บ30 เข็ม ตอนนี้ออกจากโรงพยาบาลยังไม่รู้ออกมาแล้ว จริงเขาแทงยังไงก็ไม่เข้าจำไปหมดเลย ฮะ แค่ใส่เสื้อกูนะ ต่อไปเสื้อกูจะขาย ลืมกูไปแจกทหารไม่ต้องใส่เสื้อก่อเลย มาซื้อกับกูได้นะพวกที่ซื้อเสื้อเกาะเนี่ยตัวนี้กูขายไม่วัดเราขายไม่แพงหรอกเนาะ กูจะขายเสื้อแล้วตอนนี้ นี่แทงไม่เข้า เป็นจำๆเลยไม่รู้กี่แผลเนี่ยมาดูได้เลย ฮะ8 แผล8 จ้ำเขาแทง8 ครั้งไม่เข้าเขาเลยไปหาไม้มาตีเอา ตีหัว31 เข็มอ่ะ32อ่ะ เห็นไหม เดี๋ยวนี้มันเสื้อตัวนั้นมันเก็บเลยทีเนี้ยเห็นไหม ไม่ใช่เล่นๆนะไม่ใช่ขี้ๆนะพระสิ้นคิด จะบอกให้ เนี่ยตอนนี้เสื้อกูเลยขาดตลาดเลยเนี่ย เนาะ นี่เขา รายงานมานี่ หัวนี่ต้องเอาเสื้อกูปิดได้มัดได้นะ งั้นก็เอารูปกูไปสกรีนใส่หมวกกันน็อก เนาะ เพราะฉะนั้นเนาะนี่ เนี่ยมงคลเนี่ยขึ้นอยู่กับความดีความงาม เนาะ อย่าไปกลัวเลยกูเนี่ยเจ๋งที่สุดเนาะ นี่กูไปแล้วเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเมื่อวานนี้แค่กูไปก็ยังไม่มีการยิงเลย เห็นไหม กูไปมาแล้วทุกเนินเลยเมื่อวานนะ จริงไหม ที่จริงกูว่าจะไปเนินเดียวกูจะกลับแล้วมันไม่ให้กูกลับทหารก็ เนี่ยกูไปขัดขืนก็ไม่ได้เพราะมันมีปืนกูก็เลยไปกับมันหมด เนาะไม่เป็นไรเนาะ อ้าวมีหมดแค่นี้มั้งอย่ามาถามสุ่มสี่สุ่มห้าเรื่อง
หลวงตาขออีกนิดนึงได้ไหมครับเพราะว่ากำลังเป็นประเด็นในหน้าข่าวอยู่ว่าเขาหมอผีนี่ถึงขั้นอัดคลิป แล้วก็ทำบอกด้วยว่าเสกหงพายมันเป็นไสยศาสตร์นะครับหลวงตา
โอ้โหมึงอย่าไปเชื่อมัน ปัญญาอ่อนไอ้หมอผีคนนั้นอ่ะ ถ้ามึงไปปล่อยไวรัสใส่มันอะคือเนี่ย เอา จำไว้เด้อ นิมนต์ครับหมอผีคนนั้นน่ะไปอยู่โน่นน่ะอิสราเอลกับอิหร่านไป ถ้ามึงเจ๋งจริงมึงไม่ต้องมาอวดหรอก เขาจะลงทุนไปวิจัยนิวเคลียร์อาวุธทำหาอะไรล่ะ ฮะ อย่าไปเชื่อมันเลย นะมันเคยมาเพ่งกู3 คนแล้ว จริง ตอนกูอยู่ภูทำนกเนี่ย กูให้3 คนเลยกูนั่งเอาเพ่งกูใส่คุณใส่กู ไอ้คนหนึ่งบอกมีควายธนูคนกลัวมาก โอ้โหกูบอกอ้าวเอาปล่อยมาเลย มึงมีกี่ตัวกูว่าเงี้ย แหมแค่มาปรับมันกูไม่เห็นมันขยับเลย ฮะ ก็พูดไปนะ ฮะ จำไว้กรรมคือการกระทำนะพระพุทธเจ้าพูดนะ จริงไหม แหมจะไปเชื่อไปนั่งไปใส่อยู่งั้นอย่างเงี้ยนะ เขาบอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ว่างั้นกูบอกกูไม่เชื่อนี่แหละกูจะลบหลู่เพราะกูไม่เชื่อ ไม่เชื่อมันก็ทำอะไรกูไม่ได้ นะที่จริงมันก็ทำไม่ได้ มันจะมีรถถังทำไม อ่ะจริงไหม จะมีทำไมไว้ล่ะกองทัพ ก็เอาแต่พวกนี้ไปเรียนวิชามานั่งเพ่งเขาอยู่นั่นน่ะ ฮะ นี่แหละสมัยกรุงมคธได้แตก นี่พระเจ้ามูฮัมหมัดยกทัพไปตีกรุงมคธเนี่ยประเทศอินเดียพ.ศ. 1400เนี่ย ทำไมเขาถึงยึดมคธได้ เพราะไม่มีทหารมีแต่พระไปสวดป้องกันประเทศ พระเจ้ามูฮัมหมัดใช้ทหารแค่200 คนเองเขายึดกรุงมคธได้ จะบอกให้เพราะไปเชื่อสิ่งพวกนี้แหละจริงไหม แหม นะ ฮะ เดี๋ยวคืนนี้กูจะทำมั่ง โอ้ยเอาบังสดใส่คือเสี่ยงเมียงไปมันดมมันตายมันพูดเนี่ย คือบอกให้ฮะ โอ้ยบอกมาเนาะ
ขอโอกาสครับแต่ในตำราสอนเด็กน้อยบอกว่าพระอรหันต์นั่งรอให้เขามาตัดคอนะครับ
โอ้ยเขียนตำราใครจะมานั่งพระอรหันต์ฉลาดจะตาย พระอรหันต์เราจะไปนั่งให้เขามาตัดคอมิแต่จะวิ่งก่อนเขานั่นแหละ จริงใครจะไปโง่ขนาดนั้น ฮะ แหมงั้นกูก็คงไม่เป็นไม่อยากให้ฝึกหรอกพระอรหันต์โง่ขนาดนั้นจะไปนั่งให้เขาฆ่านี่นะ แหมมึงก็ อะ คนมีปัญญามันจะไปนั่งให้เขาฆ่าได้ไง นะ พระอรหันต์ก็นั่งเรือหนีเห็นไหมเรือสำเภางั้นจะมาอยู่ศรีลังกาเหรอ จริงไหม แหม มึงก็พูด มึงรู้ไหมเขียนประวัติเนี่ย คนตายมึงไปอ่านดูนะ เขียนประวัติเนี่ย คนตายเพราะอ่านประวัติเนี่ยจนเมียสงสัย เพราะมีแต่ความดีความงามจนเมียบอกไอ้น้อยมึงไปเปิดลองดูใช่พ่อมึงหรือเปล่า ที่อ่านมาเนี่ยพ่อไม่มีสักข้อเลยว่างั้น ขนาดเมียยังสงสัยเลยเพราะอ่านประวัติมีแต่ดีๆฮะ จริง ฮะ เพราะฉะนั้นการเขียนแต่ละอย่างตำราเนี่ยมึงต้องรู้ว่าใครเขียนเหมือนเขาสร้างหนังนี่แหละ นะสร้างหนังประวัติคุณคนนั้นคนนี้เนี่ยนะ กูว่าพล็อตเรื่องเนี่ยประมาณ 30% แต่งนี่ 70% มึงเชื่อไหมเพื่อให้ความสนุกสนานเพื่อให้ความคนอ่านติดตามไปแต่แก่นของธรรมะจริงๆเหมือนกัน 84,000 พระธรรมขันธ์เนี่ย แก่นมันจริงๆเนี่ยมีอยู่น้อยนึง นะ คือศีลสมาธิปัญญาที่ศีลที่จิตอธิปัญญาศีลสมาธิปัญญาเนี่ยเห็นไหมมรรค และวิธีก็คืออานาปานสตินี่นะ จำไว้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พูดมาเนี่ยมันเป็นสิ่งประกอบ 45 พรรษาที่พระเจ้าไปเดินสอนอยู่เนี่ยต่างคนต่างเวลาต่างสถานที่ย่อมพูดต่างกัน จริงไหม เพราะฉะนั้นเราศาสนาพุทธไม่ใช่ไสยศาสตร์กูก็พูดแล้วเมื่อกี้มันไสยศาสตร์ นะ <laughs> เอาละเต็มที่นะเพื่อนนะเพ่งมาหากูเนี่ยใส่คุณใส่กูเนี่ยนะ ใส่มาเยอะๆกูว่าเอาทุเรียนมาให้กูเยอะๆกูจะเป็นเบาหวานตายง่ายกว่า จริงๆ <laughs> มึงไม่ต้องมาเสกอะไรหรอกนะเอาทุเรียนเนี่ยนะเอาอะไรเนี่ยนะ มาให้กินเยอะๆเดี๋ยวก็ตายเองนะแม่ <laughs> โอเคเอารับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตรินังเปตนังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมัง ขิปเมวะจมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดปรรัสโสยธามณีโชติรโสยธา อภิวาทนาสีริสะนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสาธุ